ออคเปไหมเฮ้ังเเคพักได้ราหัวกเป็นใบนีเปิดทุนโอ้ขาวมันบกบังเบิดไว้บังก็อย บางอบางแคน้ำเ oh, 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 uh, oh. uh ียเราส่งมาบาเราดีทดเปย์สเปรยต้นาไปงงเหมือนผัดเนร์อยู่งนอไปัวมาเอานี่นะมันสนอยอนี้สุเรอ่ิน